สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยววัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วัดมหาธาตุนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เป็นวัดที่ถือว่าเก่าแก่แต่โบราณ เพราะสร้างมานานตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ครับ สันนิษฐานว่าสร้างโดยเจ้าเมือง และเมื่อการเวลาผ่านไปผ่านไป วัดนี้ก็กลายเป็นวัดร้าง มีหลักฐานปรากฏว่าเมื่อสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เจ้าพระยาจักรี หรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และเจ้าพระยาสุรศรี หรือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ได้เคยเสด็จไปเพื่อทำการรบกับพม่าที่เมืองพิษณุโลก เสด็จผ่านวัดแห่งนี้ และได้ทรงหยุดเพื่อกระทำพิธีบวงสรวง เอาฤกษ์เอาชัย ที่วัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับ และต่อมาได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ เมื่อสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ให้พระยาเพชรรัตน์เฟื่องเจ้าเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ได้บูรณปฏิสังขรณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก วัดนี้ได้รับการยกฐานะให้เป็นพระอารามหลวง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ ในวัดแห่งนี้จุดเด่นเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชน เห็นจะเป็นพระพุทธรูปสององค์ครับ พระพุทธรูปองค์แรกเรียกว่าหลวงพ่องาม พระพุทธรูปองค์ที่สองคือหลวงพ่อเพชรมีชัย หลวงพ่องามนี้เป็นพระพุทธรูปศิลปะอยุธยาปางมารวิชัย ซึ่งสร้างโดยวัสดุคือทองสำริดนะครับ หน้าตักกว้าง สามสิบหก นิ้ว ส่วนหลวงพ่อเพชรมีชัย พระพุทธรูปทองสำริดอีกเช่นเดียวกันนะครับ และขนาดหน้าตักก็เท่ากัน สามสิบหก นิ้ว ชาวบ้านนิยมเรียกหลวงพ่อวัดมหาธาตุ สันนิษฐานว่าอายุของพระพุทธรูปองค์นี้น่าจะพร้อมๆกับการสร้างวัด คือปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเช่นเดียวกันครับ สันนิษฐานว่าเพชรมีชัยก็หมายถึงชัยชนะของพระยาจักรีที่ไปรบกับพม่าในครั้งนั้นนั่นเอง อันเกิดจากมงคลวาจาของท่านเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ หลวงพ่อหรือพระพุทธรูปองค์นี้มีนามว่าหลวงพ่อเพชรมีชัย นอกจากพระพุทธรูปทั้งสององค์นี้แล้วนะครับก็ยังมี เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินแบบสุโขทัย นะครับซึ่งก็อยู่ที่วัดมหาธาตุแห่งนี้ เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ วัดมหาธาตุจึงเป็นสีเป็นสง่าอยู่คู่กับเมืองเพชรบูรณ์หรือว่าเมืองเพชรปุระ ซึ่งเป็นเมืองเก่าเมืองแก่แต่โบราณ หากมีโอกาสผ่านไปที่เมือง เพชรบูรณ์อย่าลืมแวะที่วัดมหาธาตุและอย่าลืมแวะนมัสการ ท่านเจ้าอาวาส รูปปัจจุบันคือ ท่านเจ้าคุณพระศรีพัชโรดม ลักษณะกิติยาโน ปเรียนธรรม เก้าประโยคครับ นี่คือพระอารามหลวงแห่งสำคัญของเพชรบูรณ์ วัดมหาธาตุพระอารามหลวงครับ